Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How
ลงไปไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้ยอุ้ยเนี่ยเขาก็ยืนหลบๆแต่ฝนมันตกอ่ะ
นี
อ่ นี่
สองปีแล้วนะ
อ่าฝนตกอ่ะ
นี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปกินข้าวไป
ฝนตก
นี่เอาดอกไม้ไปก่อน
ร้องไห้แล้ว โอ้สาตั้งใจมา
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you.
ตอนถ่ายซีรีส์จบตอนสุดท้ายเราก็ไปถ่ายกันที่เขาใหญ่ แล้วเขาก็บอก ออฟโรด มานี่หน่อย เขาพาไปที่ที่มีแค่เราสองคน เขาพาไปเดินมาออฟโรด มึง ริมสระว่ายน้ำกูมีอะไรจะให้มึง แล้วเปิดแหวนออกมา ก็จับนิ้วของผม ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็บอกว่า มึง กูขอบคุณมากๆนะเว้ย ถ้าแบบไม่มีมึง จับมือกันแบบเนี้ย กูไม่รู้เลยว่า กูจะทำมันได้ไหม แล้วก็ ขอบคุณมากๆที่มึง อยู่เคียงข้างกูมาตลอด แล้วก็ทำให้กูมั่นใจแบบผ่านเรื่องนี้ไปได้ แล้วก็หลังจากเนี้ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็คือมึงกับกูก็คือแบบเป็น partner กันไปเดินจับมือกันไปแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็กูอยากมอบแหวนวงนี้ให้ ไว้เตือนเราว่า เรายังคงเติบโตแบบนี้และอยู่ด้วยกันไปตลอด
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง ผมบอกว่า ขอบคุณมึงมากๆนะ ที่เชื่อใจกู กูดีใจที่มึงยังเชื่อใจกูอยู่ แล้วก็ที่กูซื้อแหวนวงนี้ให้อ่ะ เพราะว่าต่อไปเนี้ย ไม่ว่าเราจะอยู่ด้วยกันหรือว่าไม่อยู่ด้วยกันน่ะ กูอยากให้เรารู้ว่าความสัมพันธ์ของเราอ่ะ มันไม่ได้หามาง่ายกูเลยตั้งใจซื้อแหวนเพชรให้มึง วันไหนที่กูอยู่กับมึง เราก็จะมีกันและกันแบบนี้แหละ แต่วันไหนที่เราต้องแยกกันทำงาน แล้วมึงเหนื่อย อยากให้มึงให้แหวนวงนี้มันรีมายกับมึงไว้ว่า ยังมีกูเป็นกำลังใจกับมึงเสมอ อย่างที่บอก รักนะครับ